จับรางวัล Fortune Town ส่งความสุขท้ายปีมีแต่แจกกับแจกนะคะ รางวัลที่ 2 เป็น Hard Disk External 2 TB มูลค่า 3,150 บาท 5 รางวัล รางวัลแรกได้แก่ เอา
กมลวัน วัชราน
เดี๋ยวโชว์พี่โชว์ชื่อก็ได้ค่ะ
โชว์เถอะ ยาวมาก
โอเคค่ะ
นี่นะคะ
ส่วนรางวัลที่ 2 ค่ะ ได้แก่ พี่พัดเดินซูมกับพี่โอเลยก็ได้
นะคะ
ค่ะ รางวัลที่ 3 ค่ะ ก็บอกแต่แรกแล้วไง ค่ะ ผู้โชคดีท่านที่ 4 ค่ะ ผู้โชคดีท่านที่ 5 ค่ะ
เล็ก อะไรไม่รู้
ต่อไปค่ะจะเป็นรางวัลสำรองนะคะสำหรับ External Hard Disk 2 TB นะคะ อีก 3 รางวัลค่ะ
ทีละรางวัลเนาะ
สำรองท่านที่ 1 นะคะ สำรองท่านที่ 2 ค่ะ รางวัลสำรองท่านที่ 3 ค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลที่ 1 นะคะ เป็น iPhone 6s 64 GB นะคะ สี Rose Gold ค่ะ มูลค่า 30,900 บาทจำนวน 1 รางวัลค่ะ
อันนี้คือผู้ที่ได้เนาะ ผู้ที่ได้
ผู้โชคดีได้แก่
ค่ะ
ค่ะรางวัลสำรองนะคะของ iPhone 6s นะคะจำนวน 2 รางวัลค่ะ สำรองท่านแรกค่ะ
รองท่านแรก อาโน่
สำรองท่านที่ 2 ค่ะ